สวัสดีค่ะ วันนี้เอาบรรยากาศเฮ็ดกับข้าวมาฝากมาจ้ะพี่น้อง ใส่ให้มันหอมจ้ะ เขาเรียกว่าอหย่างป้วยไก่หรืออหย่าง สองเมนูได้พี่น้อง เมี่ยงพ่อบ้านก็อยากกินจ้ะ ขัวเรียบร้อยแล้วนะจ้ะก็เลยสิใส่พริกแล้วบัดนี้ อันนี้เป็นอะไรเป็นพริกกับกระเทียมนะจ้ะ เป็นพริกกับกระเทียมโอ้ยไฟแห้งบ่หรือเนี่ยใดพี่น้อง มาเมื่อนี้มาออมหมู เอาหมูกับสีห่อเมียงเลยจ้าพี่น้องเพราะว่าคอยห่อกินมือต่อมือเนาะจ้ะเนาะ
One, two, three, come on!
อันนี้เป็น อ่อมหมูนะจ้า มีกุ้งอีกจ้าพี่น้องมีกุ้งที่ยังบริแกะอีกโอ้ยหลายอย่างขนาดยัง เพื่อข่อยเห็นแล้วข่อยอิ่มพอดี <laughs> อ่ะเร่งไฟเขา จักโมงแล้วนี่ สิทันบ่นี่พี่น้อง ทันอยู่ดอก ยุ่งกับของกิน ก็สิเปิดร้านอาหารในเฮือน โอ้ นี่แหละพี่น้องมักคัก
Sentir bon.
จันเตียบงหอมสิป้าเลไต หอม
หอมหอม
โอ้ยหอม
หอม
เว้ย พระหอมพี่น้อง
Bon sentir bon.
มาลักอันนี้เข้าไปอีกเลย อ่ะมันมากอก2 ขวดผู้ได้พี่น้อง บ่ใส่อยากใส่อันนี้น้ำเฮาไหม แกะกุ้งไปพร้อมจ้านี่จ้า ใส่ก่อนเดี๋ยวจะไปพากุ้งมาพัดไหมจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นอันที่เมื่อวานนี้ หน้าตาจ้าอันนี้เป็นลูกชิ้นกับกุ้งกับไข่ที่เหลือเมื่อวานนี้ ใส่จานพักไว้จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นอ่อมหมูนะจ๊ะเนาะแล้วก็ คอยใส่ผักเบิดเลยพี่น้อง จ้ะ ใส่ผักตะกี้นี้เดี๋ยวเร่งแก๊สมันนิดนึงจ้ะพี่น้อง จ้ะ หน้าตานะจ๊ะเนาะ กาไม่มีเพิ่มเข้ามาก็คือ แครอทนะจ้ะ แครอทกับหัวไชเท้าเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นมักจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นอ่อมลาวบ้านเราเลยเด้อพี่น้อง เป็นอ่อมลาวเลย ก็มีผักในสวนแหละจ้ะพี่น้อง ทีนี้มาฟังนี่นะจ้า อันนี้เป็นไส้ ใส่สีห่อเมียงละพี่น้อง เป็นเมี่ยงสดนะจ้าเมี่ยงยวน ไปห่อกันเลยจ้าอันนี้เป็นใส่นะจ้าเนาะ มีไก่มีลูกชิ้น มีกุ้งจ้ะ กุ้งข่อยกะเพราใส่ออกเรียบร้อยทุกอย่างจ้ะพี่น้อง ลูกชิ้นกับลูกชิ้นเฮ็ดเองจ้ะพี่น้องแซ่บคักแซ่บหลาย โอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวขอ ไปห่อเมียงก่อนจ้า มาจ้าพี่น้องมากินน้ำกัน
One, two, three, come on!